แล้วกันนะคะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่ได้มาเป็น brand ambassador ของทาง Breeze Excel นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรียกว่าไงเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยและเรามั่นใจมานาน เพราะว่าที่บ้านก็ใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็มั่นใจ ในประสิทธิภาพอะค่ะ และในวันนี้แอฟได้มาเป็นตัวแทนของ Breeze Excel Signature นะคะ โดยเฉพาะของแอฟเนี่ยเน้นเรื่องกลิ่นหอมนะคะ ก็เป็นกลิ่น Royal Breeze ค่ะ อันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าแอฟมั่นใจมาก ๆ ในความหอมติดทนนานค่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการขจัดคราบหนักเนี่ยดีเหมือนเดิมค่ะ
ตัวนี้มันต่างจากตัวท้องตลาดยังไง
ในสูตรของแอฟนะคะก็คือกลิ่นหอมมาก ๆ เลยค่ะ หอมแบบหอมระดับน้ำหอม counter brand เลยนะคะสำหรับกลิ่น Royal Breeze ค่ะ แต่ไม่ได้เพียงเท่านั้นนะคะ คือ Breeze ใหม่เนี่ยเขาปรับสูตรค่ะทั้ง 7 แบบเลยนะคะ 7 แบบคือปรับสูตรใหม่เนี่ยใช้เอนไซม์ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสำหรับใครที่รักโลกนะคะ แล้วก็ห่วงใยสิ่งแวดล้อมก็อยากจะแนะนำเลยค่ะ เพราะ Breeze ทั้ง 7 สูตรเนี่ยใช้เอนไซม์ธรรมชาติเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่าเราใช้แล้วเนี่ยจะไม่มีสิ่งตกค้างค้างอยู่ในธรรมชาตินะคะ เรามั่นใจได้ว่าเราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
เห็นน้องปีใหม่แบบไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนอย่างเงี้ยเสื้อผ้าจะเปิดเปื้อนอย่างพี่แอฟรับมืออยู่ไหมครับพี่
พรีเซนเตอร์คู่กับน้องปีใหม่ด้วย
โอ้โฮ อันนี้มั่นใจเลยค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะกับลูกเนี่ยนะคะ เราเนี่ยเป็นแนวคิดเดียวกับ Breeze อยู่แล้ว คือเราปล่อยให้ลูกกล้าออกไปมีประสบการณ์ กล้าเลอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องการอะไรที่ขจัดคราบหนักได้ ในขณะเดียวกันจะต้องอ่อนโยนกับผิวเด็กๆ ผิวลูกน้อยของเราค่ะ เราก็จะมั่นใจอันนี้สำหรับเด็กนะคะ ก็จะแนะนำ Breeze Excel Care ค่ะ เพราะว่าสามารถขจัดคราบหนักได้ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่เขาไม่มีสี ไม่มีสารฟอกขาว แล้วก็ไม่มีสารให้ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวอะค่ะ อันนี้เขาได้รับการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญเลย เพราะฉะนั้นแม่อย่างเราก็มั่นใจค่ะ
อยากให้แม่แอฟช่วยฝากหน่อยครับช่วงนี้แบบว่าโลกในเชื้อโรคมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เลยมีความภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้นำเสนอนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่ของ Breeze เลยค่ะ ในการที่เรากล้าเปลี่ยนนะคะ เพื่อโลกที่ดีกว่าค่ะ
โอเคมีอะไรนะอะไรเรื่อง
กับงานพิธีกร
กับพิธีกรสามแซ่บ
สามแซ่บงาน
อ๋อ
ยังไง
เป็นไง
ค่ะ
คะแฟนคลับ
รับน้องพี่หนุ่มกรรชัย
อา <chuckles> ไม่รู้ใครรับน้องใครนะ คือ เหมือนว่าแอฟจะรับน้องใหม่เป็นพี่หนุ่มกรรชัย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าที่มาก่อน <chuckles> ตรงนั้นเจ้าถิ่นก็เป็นเจ้าถิ่นมาก่อน คือจริง ๆ แล้วพี่หนุ่มอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ราตรีสโมสรใช่ไหมคะ แอฟเองซะอีกที่เป็นน้องใหม่ เพราะฉะนั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ
เห็นพี่หนุ่มก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับวาไรตี้มาตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะ พี่หนุ่มตื่นเต้นมาก ก็ยังมีแบบคุยกันนอกรอบก่อนที่จะเริ่มงาน พี่หนุ่มบอกตื่นเต้นมากเลยแอฟอะไรอย่างเงี้ยแอฟบอกเอ๊ะใครกันแน่ที่ต้องตื่นเต้นแอฟสิที่จะตื่นเต้นมากที่ในที่สุดก็มีโอกาสนะคะ ได้รับเกียรติที่จะร่วมงานกับพี่หนุ่ม
การทำงานด้วยกันสามคนมันค่ะแบบใหม่
เป็นไงบ้าง
อุ๊ย happy มากค่ะวันนั้น ไม่รู้พี่หนุ่มยังไงนะ <chuckles> แต่ว่าแอฟ happy ค่ะ คือด้วยความส่วนตัวก็รู้จักพี่หนุ่มอยู่แล้วนะคะ ด้วยความที่เคยหมายถึงว่าก็
ไปเฉียดมา
ใช่แล้วก็อยู่กับคุณอาจิมมยุรฉัตรมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็เจอกันนานแล้วตั้งแต่เอาเป็นว่าพี่หนุ่มก็รู้จักมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรายังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันอย่างเป็นทางการก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็รู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะ
การรับส่งเป็นยังไงบ้าง
การ กับ
การรับส่งเป็นยังไงบ้างครับมันลื่นหรือว่ายังต้องปรับตัวกันอีกเยอะไหมครับแม่ครับ
การรับส่งมุกการอะไรเงี้ยทัน
สำหรับในส่วนตัวของแอฟก็ต้องมีการปรับตัวทุกๆอาทิตย์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าพอได้มาร่วมงานกับพี่หนุ่มแอฟก็รู้สึกว่าสบายใจค่ะ
แทบจะต้องมีงานนัดแนะกันก่อนครับจะเล่นมุกอะไรสักตัวหนึง
อุ้ยไม่มีค่ะคือไม่เอาเป็นว่าไม่มีตั้งแต่สมัย ร่วมงานกับพี่กาละแมอยู่แล้วค่ะคือทุกอย่างมันอาจจะเป็นสคริปต์ในแนวคำถามที่เราถามแขกรับเชิญนะคะแต่ว่าในเรื่องของการแบบ
เดี๋ยวครับ
เล่นมุกหรือว่าแบบอะไรมันก็ออกมาตามธรรมชาติค่ะตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว
แต่พี่แอฟดูตลกขึ้นนะคะ มีการ
ครับพี่ตลกขึ้น
เต้นมีการออกสเต็ปลีลาบ้าง
คืออาจจะแบบมีที่ให้ปล่อย <laughs> ก็
กิจกรรมไงไหมคะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็บางอย่างเราก็ บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่แอฟแบบ ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีที่จะปล่อยก็มาที่นี่แหละ <laughs> หมายถึงว่ามีคนเล่นด้วยค่ะ
มันเหมือนได้เห็นหลาย ๆ มุมที่พี่แอฟไม่เคยได้ลองทำไหมคะพออยู่ในรายการ
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยอันนี้ต้องขอบคุณทางคุณนิดทาง Polyplus มากๆเลยที่แอฟยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็แอฟก็ยังรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าต้องมีการพัฒนาปรับปรุงทางด้านไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็พร้อม
แต่มันก็จะมีคนคอมเมนต์ว่าแบบพี่แอฟอาจจะไม่ได้แซ่บอะไรเงี้ยด้วยชื่อรายการสามแซ่บแต่ด้วยความเป็นบุคลิกของพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ยตัวเรามองยังไงบ้างคะ
อ่า มัน
แอฟว่าขึ้นอยู่กับว่าคนจะตีความคำว่าแซ่บในรูปแบบไหนอะค่ะ อันนี้มันแล้วแต่แต่ละคนจริงๆอะค่ะแต่ว่าการที่แอฟได้คุยกับคุณนิดมาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกเราว่าเขาอยากได้ character แบบเราก็คือแอฟก็มาตามโจทย์นะคะมันไม่ได้ มันเป็นโอกาสที่ผู้ใหญ่เลือกแล้วให้มาถึงเราแล้วเราก็น้อมรับโอกาสนี้แล้วก็ ที่ผ่านมาก็พยายามอย่างดีที่สุดที่จะทำหน้าที่นี้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามตอบโจทย์ความแซ่บในรูปแบบของเราอะค่ะมันอาจจะไม่ได้เรื่องแซ่บในเรื่องของการแต่งตัวแต่ว่าการแต่งตัวก็เปลี่ยนนะคะแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าชอบ styling แอฟในรูปแบบในสามแซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื่องจากตรงนี้มันบั่นทอนเราบ้างไหมบั่นทอนเราการทำงานเราบ้างไหมว่าเราไม่แซ่บเราไม่อะไรอย่างเงี้ย
เอาตรงๆคือรุ่นนี้แล้วไม่มีอะไรบั่นทอนแล้วค่ะแต่ทุกๆคอมเมนต์ไม่ว่าจะบวกหรือลบมีคุณค่ากับแอฟเสมอคือถ้าอะไรบวกก็เป็นกำลังใจอะไรลบก็นำมาปรับปรุงค่ะ ค่ะ
กับพี่กะละแมได้มีการแบบพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบบ้างไหมครับพี่
จำเป็นไหมคะว่าต้องจะต้อง
คุยค่ะคุยค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่แม่
คุยค่ะ
โอเคขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
อุ๊ยแอฟว่าหลายๆคนที่ติดตามพี่แม่ไม่ว่าจะเป็นทาง IG หรืออะไรก็ให้เห็นว่าตอนนี้พี่แม่ก็ happy ค่ะคือแอฟว่าทุกคนก็เคารพการตัดสินใจของพี่แม่ค่ะแล้วก็ พวกเราก็คือเราอยู่กันตรงนี้แบบเหมือนเป็นพี่น้องกันนะคะพี่หนุ่มกับพี่แม่ก็รู้จักกันก็สนิทกันเคยร่วมงานกันเราเองก็เป็นคนที่เคยร่วมงานกับพี่แม่แอฟก็ยังเขียนไปบอกว่าเฮ้ยก็คิดถึงพี่แม่นะเพราะว่าตอนที่เราได้ร่วมงานกันพี่แม่ก็เรียกได้ว่า support แอฟเสมอแล้วก็ ทำให้แอฟมั่นใจอะไรหลายๆอย่างนะคะแอฟขอบคุณพี่แม่เสมอมาเลยค่ะ
พี่แอฟจำเป็นไหมคะว่าทำรายการด้วยอันนี้คือจำเป็นจะต้อง active ขึ้นด้วยไหมคะในตัวของเราเองเพื่อให้แบบแซ่บหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือสำหรับแอฟนะคะแอฟจะพยายามโฟกัสในเรื่องของการเป็นพิธีกรที่ดี เรื่องแซ่บแอฟอย่างที่บอกมันแล้วแต่คนตีความคือในความคิดของแอฟแอฟ อาจจะเน้นเรื่องความแซ่บไปที่ความคิดมากกว่าลุคข้างนอกแต่โอเคลุคข้างนอกแอฟก็มีการเปลี่ยนแปลงก็ปรับเปลี่ยนให้เพื่อจะได้เข้ากับชมพู่ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนไประดับแม่ชมเนี่ยมันก็คนละสไตล์คือสุดท้ายแล้วแอฟว่ามันคือการดึงความแซ่บความเป็นตัวเองความคิดของเราให้ออกมาได้มากที่สุดแล้วก็ดึงเอาสิ่งที่เราอยากฟังจากแขกรับเชิญออกมาให้ได้มากที่สุดส่วนรูปลักษณ์ภายนอกมันก็คือพยายามจะตาม character ของรายการครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ยังคงความเป็นตัวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่าสุดน้องปีใหม่ไปเล่นสเก็
จริงๆมันปีใหม่ แต่กันบอดเป็น
ตบอร์ด
ค่ะ
ไงเป็นห่วงไหมครับพี่แอฟ
ทำไมนะคะ
เป็นห่วงไหมครับ
เป็นห่วงไหมคะ
เป็นห่วงไหมก็ จริงๆก็เป็นห่วงในทุกๆกิจกรรมอยู่แล้วคือคนเป็นแม่ก็ต้องยอมรับว่าก็ห่วงไปหมดนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันก็ balance กันระหว่างการที่ให้ลูกมีประสบการณ์ต่างๆในทุกๆเรื่องอะค่ะจากกีฬาทุกๆอย่าง
เขามีมา
อันนี้คือเขาอยากไป
กับความ
เล่าไหม
เล่นเองหรือไง
ปลอดภัย
ครับเวลาทำกิจกรรมเสร็จเลยมา
อันนี้คือเขาอยากไปเล่นเองหรือว่ายังไงฮะที่เขาขอไปเล่นหรือว่า
เปล่าค่ะเปล่าเขาไม่เคยขอค่ะหมายถึงเขาไม่ได้เคยบอกว่าอยากเล่น
ไม่ได้อยากจะไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยว่า
ทางคุณพ่อเขาอาจจะพาไป
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทางคุณพ่อเขามีแจ้งไหมคะว่าจะทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้าง
ไม่ได้แจ้งค่ะ
แต่พี่แอฟก็ติดไหมครับพอเขาพี่ไม่ได้แจ้งเหมือนกันในฐานะเรากับแม่อาจจะเป็นห่วงลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าถามตรงๆถ้าบอกไม่ต้องใช้คำว่าแจ้งดีกว่า <laughs> คือถ้าบอกกันก็ดีค่ะบางทีเราจะได้แบบเอาง่ายๆเราอาจจะแต่งตัวไปให้เหมาะกับกิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะ
แต่ก็เข้าใจใช่ไหมครับ
อย่างน้องกลับมาเล่าให้ฟังไหมคะกลับมา
กลับมาก็เล่าค่ะ
สนุกเขาชอบไหมคะว่าการเล่นสเก็ตบอร์ด
ก็เฉยๆค่ะหมายถึงก็ปกติค่ะ
น้องก็ชอบทุกกิจกรรมเลย
เออ
ใช่ใช่ค่ะคือแอฟว่าสำหรับเด็กๆอะไรที่เขาได้ออกไปทำกิจกรรมมันก็สนุกทั้งนั้นนะคะ
อ่ะละคร
วันทองนิดของน้อง
เอาวันทองเป็นไงบ้างคะแบบวันนี้จะออกแล้ว
เออ
ตอนนี้วันแรก
อ๋อใช่ ขอฝากด้วยค่ะอันนี้
พี่แอฟตื่นเต้นก่อนใครครับ
ในฐานะคุณแม่ก็ขอฝากจากใจเลยค่ะคือ ที่อยากจะฝากผลงานของลูกเพราะว่าเห็นในความตั้งใจของลูกค่ะในวัยแบบตอนเขาถ่ายเขา5 ขวบอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นถึงความตั้งใจของเขามากๆเลยคือไม่ใช่เฉพาะตอนถ่ายแต่ว่าตั้งแต่ตอน casting แล้วอันนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยก็ใช่สิเป็นลูกแอฟและแอฟทำงานกับพี่สันมานะคะผู้กำกับมาอาจจะแบบเป็นเด็กเส้นอะไรอย่างเงี้ย โอเคยอมรับว่าอาจจะเส้นในแง่ของการติดต่อแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่สันก็บอกว่าต้องขอให้มา casting เพราะว่าคือแอฟก็เห็นด้วยกับระบบ casting เพราะว่า ถึงเราจะรู้จักกันแต่ถ้าไปถึงหน้ากองแล้วเล่นไม่ได้ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือทำผลงานออกมาไม่ดีมันก็ใครก็ช่วยเราไม่ได้แล้วเรายิ่งไม่อยากให้ลูกเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีเช่นไปแล้วทำไม่ได้ลูกจะ fail เพราะฉะนั้นแอฟมีการตกลงกับปีใหม่ก่อนหน้านั้นเลยว่าลูกต้องยอมรับในกฎกติกาข้อนี้ว่าทุกคนต้อง casting ถ้า cast ไม่ผ่านเราอยากทำเรา cast เรื่องใหม่ได้ยังดีกว่าถ้าเราไม่ผ่านแล้วเราดันทุลังไปทำหน้ากองแล้วมันไม่ได้ลูกยังมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเขาก็ยอมรับเลยค่ะเขาก็บอกเลยว่า โอเคค่ะหนูเข้าใจค่ะแล้วหนูก็อยาก casting ถ้าเกิดว่าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ปีใหม่ก็ถามนะว่า casting เสร็จแล้วใครเป็นคนตัดสิน <laughs> ขอชื่อลุงสันใช่ไหมอะไรเงี้ยแอฟเลยต้องรีบบอกว่าไม่ใช่ลุงสันคนเดียวลูกมีหลายๆท่านที่จะร่วมพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อธิบายเขาในการทำงานแบบนี้ตั้งแต่เขาอายุแค่5 ขวบเลย
ใช่ค่ะต้องตกลงกันก่อนคือทุกวันนี้จริงๆเนี่ยก่อนจะทำงานอะไรแม้กระทั่งมาอีเวนต์วันนี้ค่ะเราก็มีการตกลงกันก่อนว่าอะไรที่ทำได้ทำไม่ได้แล้วหนูโอเคไหมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราอยากทำเพื่อประสบการณ์ที่ดีของเขาให้เขาเป็นคนเลือกเองเขาจะได้มีความตั้งใจเองแล้วซึ่งถึงวันนั้นเนี่ย แอมไม่ได้สอนอะไรด้านการแสดงเขาเลยสอนแค่กฎกติกาในการทำงานว่าถึงเวลาต้องฟัง brief ฟังผู้กำกับซึ่งเขาก็ทำงานกับลุงสัน แบบ
น้องติดใจไหมพี่
เป็นกันเอง
พอได้ไปแสดง
ถ่ายจบก็ถามลุงสันว่ามีอีกไหม <laughs> อย่างเงี้ยค่ะคือเขาชอบมากค่ะแล้ววันนั้นถ่ายเสร็จก็ยังนั่งอยู่กับพี่สันต่อจนเย็นเลยค่ะก็วันนั้นก็เจอหมดเลยค่ะเจอพี่ชาคริตเจอพี่ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็นั่งดูหมดเลยค่ะเจอพี่ป้อง
สำหรับวันนี้ สวัสดีคือทีมเฝ้าหน้าจอลูกเลยใช่ไหมครับวันนี้เตรียมเรื่องครับพี่แอฟ
<laughs> พร้อมมากค่ะ
พร้อมมาก
พี่มีการซ้อมบทกับน้องไหมฮะก่อนเวลาจะไปทำงานอะไรเงี้ย
ซ้อมบทในที่นี้คืออ่านให้ฟังค่ะเพราะว่าน้องยังเล็กน้องยังอ่านไม่ออกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปจำเอาหน้ากองอะไรก็ไม่ได้ก็อ่านให้เขาฟังแต่ว่าการตีความหรือการเล่นยังไงแอฟไม่สอนใดๆทั้งสิ้นก็ให้เขาฟังลุงสันเองค่ะเดี๋ยวลูกจะสับสน
มีเรื่องต่อไป มีเรื่อง
เรื่องต่อไปหรือยังปีใหม่
มีเรื่องต่อไปหรือยัง
<laughs> ยังค่ะยังค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็การรับงานก็ใช้หลักพิจารณาเหมือนเดิมค่ะว่ามันเหมาะสมกับเด็กไหมแล้วก็เป็นธรรมชาติของเขาไหมเขาอยากทำไหมแต่อย่างเรื่องวันทองเนี่ยก็รับเพราะว่าก็เป็นในแง่ของแขกรับเชิญค่ะเป็นนักแสดงรับเชิญก็เล่นแค่ไม่กี่ฉากคือถ้าเป็นงานระยะสั้นแอฟก็พร้อมรับงานให้ลูกแต่ถ้าระยะยาวคงต้องคิดหนักหน่อย
ครับพี่แพทขอถามอีกเรื่องหนึ่งครับขอถามเรื่องแบบโดนจับจิ้นกับพี่แพทเนาะ
จิ้นพีค
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวแม่แอฟเอง
จิ้นพีค
พอทราบข่าวไหมคะ
จริง
ต้องทราบแล้วล่ะค่ะ <chuckles> ข่าวเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ได้ดูการสัมภาษณ์ของคุณแพทนะคะก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะคือคุณแพทให้สัมภาษณ์ดีมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากค่ะ
ครับ ครับ
จริงๆได้เคยเจอกันบ้างหรือยัง
คือ ไม่เคยเจอกันเลยค่ะสักครั้งเดียวเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเหมือนคุณแพทเหมือนกันค่ะว่าก็งงๆเหมือนกันว่ามาเชื่อมโยงกันได้ยังไงหมายถึงว่าดูไม่ดูอยู่กันคนละวงการคือนักร้องกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถึงไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันสร้างความสุขให้กับคนอ่านข่าวหรือคนดูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
คนก็อยากเห็นเราเล่นละครคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้ต้องแล้วแต่คุณแพทจะให้เกียรติมาเล่นละครไหมคะ <chuckles>
มีคอมเมนต์มาว่าเป็นเหมือนดอกฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่อีกมุมหนึ่ง เอออีกมุมหนึ่งที่แพทเขาโดนโจมตีนะครับ
คุณเปรียบเทียบ
อุ๊ยเอาว่าไม่ว่าจะกับคุณแพทหรือกับใครก็ตามเราก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นน่ะค่ะค่ะ
ครับส่วนตัวพี่แอฟก็ยินดีจิ้นเสมอถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานกันเนาะ
ใช่ค่ะถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานก็พร้อมเสมอค่ะ
สุดท้ายภาพ
ที่ลง
ภาพอ๋อ
โชว์
IG
ภาพแซบแซบค่ะ
ที่มีเนินอกนิดนึงอะค่ะภาพนั้นหลายคนแซวว่าเซ็กซี่อะ
หือภาพไหน
ภาพที่ลงรูป
ภาพที่เป็นใส่เสื้อลายสก๊อตอะค่ะพี่แอฟ
สิบล้อ
ที่แคปชั่น
แคปชั่นจาก
อ๋อ
อันเนี้ยค่ะพี่แอฟ
เออให้โฟกัสที่แคปชัน <chuckles> เพราะว่าแคปชันนี่คือแบบเพื่อนๆนิเทศจุฬาส่งเข้าประกวดค่ะ <chuckles> ค่ะคือ แอฟเคยลงแคปชั่นอะไรประมาณนี้มาหนหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นแบบ feedback ก็จะมีแบบไลน์กรุ๊ปนิเทศอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเอางี้ดีกว่าสนุกกว่าถ้าพวกเราคิดแคปชั่นและแอฟถ่ายรูปตามแคปชั่นนี่แบบเพื่อนๆมีโจทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ การเล่นกันแบบเพื่อน
ก็แบบ ค่ะก็สนุกสนุกค่ะ
เขาเลยบางคนบอกว่าเป็นลุคใหม่ของแอฟอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆตอนนี้ก็สนุกกับการเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะก็ รู้สึกสนุกดีแล้วก็สร้างสีสันแล้วก็คือพอเห็น feedback แคปชั่นต่างๆคนชอบเวลาเปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราไม่ได้จะเปลี่ยนไปแบบใดแบบหนึ่งซะทีเดียวก็แล้วแต่วาระโอกาสเงี้ยค่ะก็คนดูสนุกแอฟก็สนุกค่ะ <chuckles>
ๆ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ค่ะ ดีเลยค่ะ